โอเคครับ
สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
PERSES สวัสดีครับ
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 ได้เลยไหมฮะ
ได้เลยได้เลย
สวัสดีครับปาล์มนะครับ
สวัสดีครับจังครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับลักกี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกฤตินครับ
อ่าวันนี้เรามาแสดงความยินดีกับน้องน้องและพี่ปลายฟ้า
ใช่
ครับผม
ก็วันนี้มาแสดงความยินดีกับพี่ปลายฟ้าครับผม
อ่ารอได้แล้ว
ใช่น้องเขาเพิ่งไอยพี่เขาเพิ่งจบ
อ๋อ
แล้วผมก็อาจจะต้องพูดนะ
เออ อ่า
อ่ะ
ครับผม
เออ
ไหนๆก็แบบสิ้นปีแล้วเนอะถามงานปีนี้ที่ผ่านมาของพวกเรา PERSES หน่อยเป็นไงบ้าง
อ่าจริงๆปีนี้เราก็
มาหลายเวทีมาก
เหมือนแบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบเยอะไปหมดเลยครับทั้งแบบไปโชว์ที่ต่างประเทศหรือว่าโชว์ในในไทยเองก็แบบมีหลายๆอย่างที่เราได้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 ทำที่มันแบบว่าเป็นสิ่งใหม่ๆก็ดีมากๆเลยครับผม ก็ยังตื่นเต้น ทีอยู่เลยครับ
แต่ว่าปีนี้ก็คือเรางานกันจนถึงแบบข้ามปีเลยใช่ไหมเอ่ย
สิ้นปีเลยครับผมใช่ใช่
สิ้นปี
ของเราด้วย
ใช
ใช่ครับ
ครับ
่
ไล่ไปทีละงานเลยไหมฮะ
เออ
เก้
ฮะ แล้วส่งมาให้ผมด้วยนะ
มีงานอะไรบ้าง
พี่เนแหละตอบเลย
ก็มีมีวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับผมมียี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่นี่โคราชอีกทีหนึ่งไปโคราชใช่แล้วก็มีเท่าไหร่นะยี่สิบ
เป็น โคราช ยี่สิบห้
ยี่
ห้า
า
ห้ายี่ห้า
สยาม
จาก Discovery
ที่สยามใช่ครับแล้วก็ยี่สิบ
ใช่ ก็
ยี่
เก้า
ยี่
ไม่ใช่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้าที่ไอคอนสยาม
ยี่สิบเก้าไอคอนสยามสามสิบเดอะมอลล์บางแคครับแล้วก็สามสิบเอ็ดที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
อ่า อ่า ครับผม
รู้อยู่ว่า
อืม
อุ้ย
เป็นยังไงกันบ้างคือเราแบบว่าแบบทำงานเขาดาวน์จนถึงปีหน้าเลย
ก็รู้สึกดีที่มีงานอยู่ฮะ เพราะเพราะก็ชื่นใจเพราะว่าได้ทำงานตอนนี้ ก็เหมือนที่หวังไว้เพราะว่าเราเราเราทำงานก็อยากที่จะทำงานทุกวันอยากเจอแฟนๆทุกวันอยู่แล้วครับ ใช่ ก็ดีใจที่ ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราครับ
อย่างปาล์มกับปักกี้เนาะปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงก็คือเราได้เป็นแบบนักศึกษามหาลัยด้วย
ใช่ครับ
เออคนนี้ก็มารับปริญญาแล้วเป็นยังไงบ้างเราเห็นรุ่นพี่ ที่จบไปคณะเดียวกันด้วย
ใช่ครับพี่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 ไฟฟ้า พี่อะตอมกับซอนย่าจะอยู่คณะเดียวกันกับผม ก็คือนวัดใช่ครับก็ ก็ดีใจอ่ะแบบว่าเห็นพี่ๆแบบเรียนจบแล้วก็เพราะว่า คือผมก็เออเห็นเขาประสบความสำเร็จในคณะที่ผมเรียนอยู่ ผมก็โอเคก็ดีใจแล้วก็หวังว่าเรียนจบเหมือนกันนะครับ แล้วก็แบบว่าเออถ้าเกิดว่าผมรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าแบบว่าจะได้เจอพี่ๆทุกคนนะครับแบบว่าเจอแบบว่าเพื่อนๆทุกคนตอนนั้นใช่ใช่ครับ
หยอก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 เพื่อนน้องรักเต็มที่
น่าจะได้เจอ PERSES มีอะไร มาให้แฟนๆติดตามกันบ้าง
ครับก็ สำหรับปีหน้านะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เจอกับผลงานใหม่ๆของพวกเราอย่างแน่นอนตลอดตลอดน่าจะตลอดทั้งปีเลยเนาะที่แบบว่าพวกเราอ่ะอ่าก็จะเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่มาให้ทุกคนได้แบบว่า
อืม อืม
เออได้ฟังกันบ้างแล้วอะไรนะครับ
เป็น
อย่าเพิ่งเพิ่งนะครับเพิ่งเริ่ม
กำลังเพิ่งเริ่มครับเป็นอะไรใหม่ๆที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น
อ่า
<laughs> ใช่
ใช่เป็นแบบ
ตีลังกา
รสชาติใหม่ นะครับ อะไรนะ
ตีลังกา
ตีลังกา
กอบไหม
เออ
อาจจะแบบผิวกรอบใหม่เลยอ่าได้
ครับผม
ใช่ครับ
โอเคงั้นฝากให้แฟนๆติดตามพวกเรากันก่อน
ครับผมก็ พวกเรา PERSES ฝาก PERSES ทุกคนแล้วก็ถึงพี่ๆทุกคนด้วยนะครับว่า ในช่วงปลายปีนี้จะมีเราจะมีงาน festival นะช่วงปีใหม่แล้วก็อยากจะฝากทุกคนไปให้กำลังใจแล้วก็ไปสนุกด้วยกันกับพวกเราในช่วงปีใหม่นะครับผมแล้วก็ในปีหน้าหรือว่าใน ผลงานหน้าๆของพวกเราก็อยากจะฝากทุกคนติดตามแล้วก็รักพวกเราเหมือนที่พวกเรารัก
เดี๋ยวครับผม
ฝากด้วยนะครับ
อืม
ครับ